ทีมสูงวัย linedance จากตำบลท่านั่งครับ
เหมือนเหมือนเด็กอนุบาลเลยว่า
เออเฮ้ย
เหมือนเด็กอนุบาลเลยขอเสียงปรบมือรับเด็กอนุบาลหน่อยเร็ว โอ้ดูดูไร้เดียงสาเนี่ยทำอะไรก็ไม่เป็นไรจะเดินเนี่ยเดินหลังของหมอก็ได้ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่าเขาว่า
เด็กคอนเวนต์เด็กคอนเวนต์
เออเด็กคอนเวนต์เลียนแบบอันอันที่เดินหลังงอน่ะเลียนแบบพ่อแก่เลียนแบบพ่อแก่ อันจริงไม่ใช่อย่างนั้นอันจริงไม่ใช่อย่างนั้น เลียนแบบพ่อแก่ โหถ้าเกิดถ้าเกิดอนุบาลตัวขนาดนี้แล้วกูแฉะเป็นครูประจำชั้นจะทำยังไงเนี่ย ว่าเชื่อไม่ว่าเนี่ย
เอาพร้อมแล้วดนตรีมา
พร้อมแล้ว ดนตรีมาเลย
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน
ขอให้พวกเราช่วยแสดงอารมณ์ร่วมหน่อย
หัวใจไว้ วาง จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ยิ่งมีต้อย ต่าง วัดโพธาราม อย่างชันสวยงามสง่า หลวงปู่เกียนอี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน
แม่ไอ้ท่านี้น่าดูว่าเรา นะ
To the farm, you can tell my feet to hit the floor. Or you can tell my lips, tell my fingertips, they won't be reaching out for you no more. Don't tell my heart, my achy, breaky heart, I just don't think he'd understand. And if you tell my heart, my achy, breaky heart, he might blow up and kill this man.
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอแค่ลองทำให้เหมือนนี่ทำให้เหมือนนี่ทำได้หรือเปล่า เออ
You can tell your mom I moved to Arkansas. You can tell your dog about me.
แม่
Or tell your brother Cliff, Mister Tell my lip, he never really liked me anyway. Or tell your Aunt Louise, tell anything you please. Myself already knows I'm not okay. Or you can tell my eyes, watch out for my mind. It might be walking out on me today.
ค่อยๆนะเดี๋ยวกระดูกจะลั่น รักข้ามคอรักข้ามคอ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี หัวสะพานทองกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน น้องอยู่ฝั่งขนองไกลพ้นก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ คนกี่คนกี่คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนอง บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันปากสัมพันธ์รัก ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างก็มองตา กัน จ้องดูหมอลำเราน้องถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันเมืองเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เป็นที่มา กับพัญญาทุกปี น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักที่รักคงกลัวจะน้อยใจ พี่สัญญาทำไม แน่จริง ร้ายกว่าลิงน้อย ร้ายกว่าลิงน้อย
ตะลุงตะลุงขอแก้วซะก่อนเต้นจังเลยจังหวะตะลุงเนี่ย ในโชว์เลย เอาเป็นนะเป็นครูพละเป็นครูพละกิจกรรมเข้าจังหวะนะเก่ง
ฉันชื่อแมงปอสาวตาชออยู่นครชัยศรี บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี ฉันตื่นแต่ตอนใกล้หกแบกกระปุกโต๊ะเก็บส้มโอทองดี มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์ทะเลส้มโอ ทองดี มาชิมส้มโอหวานข้าวสารของเราชาวนครชัยศรี ข้าวปลา
พอถ่ายภาพเอาไปออกช่องเอาไปออกช่อง
มานะเขาว่าฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์ทะเลส้มโอ ทองดี
อ๋อ เออ ขอบคุณค่ะโอ้ อ่า หัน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 หน้าไปไปหากรรมการขอบคุณขอบคุณกันสวัสดีฮะ อ่าขอบคุณค่ะเอาหันหน้าไปโน่นกันเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังขอบคุณไหมเอาขอบคุณค่ะ เอาหันนี่หันหน้ามานี่หน่อยหนูหนูนี่นี่หน่อยครูอะไรเป็นครูประจำชั้นเราเนี้ย โอ้โหหลายท่านะหนูจำหมดเหรอ ทำท่าเหมือนแบบที่ต่อไปจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอ้เข้าใจเนาะทำตั้งหลายท่านี่นอนหลับไม่คืนนี้อ่ะ ครูก็ดุหรือไงไม่ค่อยยิ้มเนี่ยครูดุเหรอ ครูอะไรนี่น่ะ โอ้ คุณแฉะเหรอตายหาแล้วไม่ใช่ครูแก้วสักทีเลย
ถามผิดแล้ว
โอ้ โอ้โห รู้สึกแบบต้องไปตามล็อกเลยเนาะ แหมอ้าวคนนั้นไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่เดี๋ยวไม่นี่หนูมองมังครูนี่ เดี๋ยวโดนไม่เลียวนะเธอ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอาละขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับของที่ไหนนะ
จากตำบลท่านั่งครับ
อ่าจากตำบลท่านั่ง
ทีมสูงวัยลายแดนนะฮะลายแดนจากตำบลท่านั่ง
แม่ พอพอพอท่านั่งใช่ไหมนะพอท่านั่งใช่ไหมแม่ถ่ายเก็บไว้หมดทุกช็อตเลยอย่าไปเปิดดูกันนะว่าเอ๊ะทำไมเราทำ